พรุ่งนี้แล้วกับคืนฮาโลวีนนะคะ ที่พัทยาค่ะ มีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำต้องบอกว่าสุดหลอนเลยทีเดียว เมื่อนั่งชิลเปิดตัวรับฮาโลวีน โชว์ความสร้างสรรค์กันทุกมุม ตั้งแต่บรรยากาศยันเมนูเครื่องดื่มเลยทีเดียว ไปดูที่พัทยานะคะ มีจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่กำลังได้รับความสนใจจากเที่ยวในช่วงเทศกาลฮาโลวีนค่ะ นี่คือร้านที่ชื่อว่านิมิตบาร์นะคะ ตั้งอยู่บริเวณหลังนำชัยพัทยากลาง ตอนนี้ถูกเนรมิตให้เป็นบาร์สไตล์ไทยผสมกับบรรยากาศบ้านร้างคูหาเล็กๆ โดยเก็บรายละเอียดทุกจุดอย่างพิถีพิถันค่ะ ทั้งศาลไม้โบราณ เครื่องเซ่นไหว้ โครงกระดูก ธูปเทียนกะโหลก แล้วก็แสงไฟสีแดงสลัวที่ช่วยสร้างอารมณ์หลอนให้กับผู้ที่มาเยือน บริเวณหน้าร้านก็ยังมีศาลจุดกรวดน้ำให้ร่วมอธิษฐานก่อนดื่ม ซึ่งก็ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านนี้เขานะคะ นอกจากความโดดเด่นด้านการตกแต่งแล้วเนี่ย เมนูเครื่องดื่มของร้านก็ยังเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่สอดคล้องกับธีมความหลอนค่ะ เช่น สาธุค็อกเทล สวดสามจบ สุราผีบอก น้ำแดงเจ้าที่ รำถวายรถ และปลงสังขาร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเสิร์ฟในภาชนะสุดแปลกอย่างโกศจำลอง แล้วก็ขันน้ำมนต์ค่ะคุณผู้ชม เพื่อเพิ่มความสมจริง แล้วก็กลิ่นอายความเชื่อแบบไทยๆนะคะ เจ้าของร้านเปิดเผยว่าเขาตั้งใจที่จะตกแต่งและออกแบบทุกรายละเอียดด้วยความเคารพต่อวัฒนธรรมความเชื่อ และความชอบ พร้อมสร้างบรรยากาศให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสความสนุกสนานแบบมีเอกลักษณ์ แล้วก็ยังสามารถสวมชุดธีมนะคะ เช่นสบายตานี หรือว่าชุดหมอธรรม หมอเทวดา เพื่อร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ แม้จะเป็นร้านขนาดเล็กมีเพียง ห้า โต๊ะ แต่กลับกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวในพื้นที่ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลฮาโลวีนวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะสัมผัสบรรยากาศความหลอนประสบการณ์ความหลอนสุดครีเอทีฟเนี่ยก็สามารถแวะมาได้ค่ะ ที่ร้านนิมิตบาร์หลังนำชัยพัทยากลางนะคะ เขาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงตีสอง ซึ่งก็ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองพัทยาที่รวมความบันเทิงความเชื่อและความหลอนเข้าไว้ในที่เดียวกันอย่างลงตัวค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน